เพื่อนมีเรื่องเราก็โอเคเราก็ติดหมดไงผมเอาออกมาเลยใบมีดมาเลยเพื่อนผมชี้เลยลงมาลงห้องมา
อืม
ชี้คนนี้ผมไปอ้อมหลังปุ๊บผมดึงหัวแล้วผมก็ผมปาด
ปาดคอเลยเหรอ
ปาดคอผมปาดโดยที่ไม่คิดเลยเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แต่ไม่ใช่บ้านเรา
ครับ
เราก็ไปบอกเอาไปเมาแล้วอะเราติดหมดเพื่อนน่ะติดหมดเราไม่ขัด
อืม ครับ ครับ
อ่าก็ไปขับไปเลยนั่งรถกระบะไปเลยเพื่อนมารับพร้อมไปถึงปุ๊บไปถึงงานรู้จักคนหมด
อืม
รู้จักหมดทั้งงานแต่รายงานเจ้าที่เขาจะล่อเพื่อนผม
อืม
ยังไงก็จะล่อเพื่อนผมให้ได้
เคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้หรือหรือหมั่นไส้หรือ
น่าจะมีปัญหากันมาก่อนแต่ตอนเนี้ยเขาก็บอกนะคนเจ้าที่เนี่ยว่าไม่เกี่ยวกับผม
อืมอืมอ๋อบอกเราตรงๆเลย
บอกเลยคือบอกเลยแต่ผมก็สัญชาตญาณผมไม่เคยทิ้งพวกขากลับขึ้นรถไป
อืม
ไปกันสิบสามคนผมจำได้เลยวันนั้นของเขาเด็กเจ้าถิ่น
เด็กทีน กี่คนนะ
เอาคุยกับคร่าวๆนะห้าสิบขึ้น
ครับ อ่านี่พอพอประมาณพอประมาณพอประมาณเอาประมาณห้าสิบ
เอาแบบไม่ต้องนับอ่าแบบว่าเรามองประมาณพอไม่อ่าไม่ต้องเยอะ เพราะถ้าพูดไปนะมันเยอะกว่านั้น
เอาแค่นั้นพอ
เราไปเจ้าถิ่นเราไปที่เขา
เท่ากับห้าสิบต่อสิบสามแล้วกัน
อ่าสิบสามสิบสามของผมนี่รวมผู้หญิงสามนะ
ครับ ก็เหลือสิบแล้วผู้ชาย
ตัดไป อ่าตัดไป
ครับ
ขึ้นรถปุ๊บเจ้าถิ่นเนี่ยยังไงเขาจะเอา
อืม
เขาปาขวดเข้ามาก่อนเลยเข้ามาในรถก่อนเลยผมนั่งกระบะผมก็เอางี้ถามบักพวกเลยบอกว่าใครจะลงกับกูบ้างบอกไม่เอาดีกว่ามั้ง
ครับ เพราะการที่ไม่เอาเนี่ยมันมันมีสาเหตุ
ใช่
นั่นก็คือมองไปเนี่ยคือเขาห้าสิบ
คือใช่เขาเยอะกว่าอ่า
ห้าสิบอัพอ่ะ อืม
แต่ผมว่ายังไงก็ได้บอกบอกไม่เอาแค่นั้นแหละเราก็มีแต่เรามีอยู่แล้วเรามีไปอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อ่า
อาวุธเนี่ยนะ
อ่าเรามีไปอยู่แล้ว
ครับ
ก็สรุปก็คือจอดรถเราตีรถเลยจอดรถหักไม้มาตอนนั้นยุคนั้นเป็นลูกซองลูกซองสั้น
ครับ ครับ
หักไม้มาเพื่อยิงแล้วก็ตอกปอกออกประมาณ
แล้วก็ใส่ล็อกลูกใหม่อืม
ใช่ อ่าพอคว้างขวดปุ๊บเอาตอกเก็บไม้เสร็จ
ครับ
อ่าตอนนี้ใครล่ะไม่ใช่ปืนผมเลยนะใครเป็นคนนี้แต่ละคนก็คือมองก็คือต้องเดียต้องเดียเท่านั้น
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยเรายิงออกไปแล้ว
เรายิงแล้วเรายิงขึ้นฟ้าก่อน
อ๋อยิงขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัดอ้อน
อ่าคือว่าอย่ามานะเพื่อน
อ่า
คือว่าเพื่อนทางนู้นขี่มอเตอร์ไซค์ตามตัวไปแล้ว
เพราะฝั่งนู้นมันก็เพื่อนเราอ่ะอ่า
อ่าคือว่าทางนู้นบอกว่าเดียไม่เกี่ยว
อ่าครับ
คือว่าเดียอย่ายุ่ง
อ่า แต่การปาขวดเข้ามาเนี่ย
ใช่
มันเหมารวมแล้ว
ใช่เรามองงี้เลย
อ่าถ้าเดียไม่เกี่ยวเดียอยู่เนี่ยเล่นกันวันอื่นก็ได้
ถือว่า ใช่ ใช่
เดียไม่ว่าถูกไหม
ใช่ นี่แหละ
อืมเนี่ยแหละคือปัญหาของเดียแล้ว
นี่แหละประเด็นนี้แหละ
อืมครับ
พอขวดขวดใบเดียวแค่นั้นแหละออกมาเลยตอนนี้เขามีซอยเพราะบ้านเขาเขามีซอยลัดออกมาเขามาดักเราก่อนแต่ผมออกทางตรง
อ่า อืม ทีนี้เป็นทั้งหลังและอ้อมมาดักข้างหน้า
ใช่
ซึ่งเขาเรียกว่าจะปิดปิดเราแล้ว
คือไงก็ต้องเล่นเรา
ครับ
ถนนสองเลนอะเราเห็นแล้วเรามองไปข้างหน้าเลยเห็นแล้วกลุ่มเขาแล้ว
อืม ครับ
เขาเตรียมเขามาแล้วเราบอกว่าอยู่เฉยเลยอืม
พูดเพื่อนเราเนี่ย
อ่าอยู่เฉยมีหน้าที่จับขา
อืม
ให้จับขาเพราะว่าผมยืนบนกระบะ
ครับ
ผมไม่มีหลักถูกไหม
อ้าวรถก็วิ่งไปด้วย
อ่าผมถอดเสื้อผมพันมือเลย
อืม ครับ
เพราะลูกซองมันถีบแล้วแต่ลูกผมมาเต็มอยู่แล้ว
อืม ครับ
สิบกว่าอยู่แล้ว
อ่า
บอกจอดเลยพอผ่านกลุ่มเนี้ย
อืม
ผมบอกจอดจอดจอดบอกคนขับจอดผมก็รออันนี้เฉยแต่เขาว่าบังเอิญเขาจ่อผมก่อน
ครับ โอ
เขาใช้ขนาด้เก้าจ่อผมก่อน
อุ้ยขนาดเก้าด้วย
ความที่ผมไอ้เนี้ยเขายิงผมก่อน
อ่าฮะ
นกเสียงนกเนี่ยเสียงไกลเนี่ย
ครับ
ดังเลยแก๊ก
อืม
ยิงผมเนี่ยผมคิดในใจเลยว่าคือว่าโอ้โหมึงจะฆ่ากูใช่ไหม
เออ
ผมได้ยินเสียงแก๊กแค่นั้นแหละ
อืม
ผมอัดเลยคือพอสมองผมแล่นมาเลย
ครับ
คือแล่นมาเลยว่าคือมึงจะฆ่ากู
อืม
ผมกดเลยกดปุ๊บส่งปุ๊บตอกปุ๊บผมส่งกดเลย
อืมไปทั้งหมดกี่นัด
เรียบร้อย ผมอัดไปสองนัด
ครับเข้าไว้ที่
เข้าที่นี่ตายไปหนึ่ง ไม่ตายสอง
อืมและหลังจากนั้นล่ะพอเราเสร็จสิ้นจาก การปะทะกันก็ขับรถหนี
ขับรถหนีก็มีเขาได้แจ้งความมั้งแจ้งกันมั้งมีตำรวจตามมา
ครับ อ่าใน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 วันเดียวกันนะอ่าในในในที่เกิดเหตุนะ
ในวันเดียวกัน คือเราออกมาปุ๊บจะมียูเทิร์นมีรถได้ตามมาเราก็อัดไปอีกเรารู้แล้วว่ารถอันนี้ใช่แน่แต่ชั่วโมงนั้นเราก็เดือดแล้วอัดเลยอัดใส่เลย
ครับ
โดยที่ไม่สนนะว่าใครจะโดนใครอะ
อ่า
แต่คืออย่าตามพอจากนั้นเบิกทางปุ๊บไม่มีใครตามปุ๊บผมถึงบ้าน
อืม
แยกย้ายกัน
นี่นะก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือเกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย
ใช่
นะครับแล้วก็ต้องบอกน้องๆด้วยนะต้องบอกว่า ถ้าย้อนไปในสมัยนั้นก็คืออายุต้องบอกว่าเป็นวัยรุ่น
ใช่วัยรุ่น
นะครับความคึกคะนอง
ใช่
แล้วด้วยเหตุการณ์เนี่ยมันบีบบังคับ
ใช่
นะให้เราที่ต้องต่อสู้
ใช่
ในการที่ยิงสวนกลับไปทำให้เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น
ใช่
แล้ววันนั้นได้หนีรอดไหม
วันนั้นหนีรอด
อืมคลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอด โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เขาก็ตามรู้สึกว่าทางตำรวจเขาตาม
อ่าคู่กรณีก็คือแจ้งความ
อ่าใช่ตามตามก็ได้แยกย้ายอ่า
เพราะว่ามีเหตุการณ์นี้มันเกิดมันเสียชีวิต
ใช่ได้แยกย้ายกันไป
ครับ
ผมก็ได้หนีไปที่ขนส่งพิโลกรอรถประมาณสองชั่วโมง
เพื่อที่จะไปจังหวัด
สมุทรปราการ
บ้านใครฮะสมุทรปราการ
สมุทรก็คือเป็นพวกญาติพวกป้าเขาอยู่นู่นอยู่แล้ว
อืม เพื่อที่จะไปหลบไปไปหนีหนีไปอยู่ตรงนั้นอืม
ใช่ ใช่หนีไปอยู่คือว่าให้รอดจาก ตรงนี้ก่อน
อ่าครับ
อ่า แม่ผมได้ไปส่งรอผมรอคิวรถไม่มีตังค์ก็มีตังค์ห้าร้อย
อืม
จะซื้ออะไรกินยังไม่ได้เลย
ครับ
แต่เสื้อผ้าชุดเดิมนะผมใส่เสื้อขาววันนั้นนะแต่หมดเลยวันนี้ตอนที่หลบอะเปื้อนหมดเลยฝุ่นโคลนเคิน มีแต่คนมองว่าคือไปทำอะไรคือคนนี้ขึ้นรถมาคือทำอะไรมาเนี่ย
เออ กังมาเลยเสื้อผ้าเลอะเลอะ
เออคือแบบเออคือแบบอะไรเนี่ยแต่คือเราทำไงก็ได้ให้ลงให้ไปถึงสมุทรปราการใช่อ่าให้ไปถึงนู่นให้ได้
ออกจากสุโขทัยก่อน อ่า
ประมาณนี้
ครับไม่สนแล้วควรจะมองไง
ใช่ไม่สนแล้ว
แล้วสุดท้ายได้ขึ้นรถไหม
ขึ้นรถไปถึงนู่นจริงถึงนู่นปุ๊บตอนนี้มีพรรคพวกอยู่ที่นู่นพอดี
ครับ
ผมอยู่ซอยโครงการสี่
อืม
บางปู
อ่าบางปูจังหวัดสมุทรปราการครับ
อ่า ใช่ ก็ไปเจอพรรคพวกมีเพื่อนมีอะไรซีอยู่แล้วมีอยู่แล้วความเกก็ยังไม่หาย
อ่าฮะ
มีเรื่องที่ไหน <laughs> คือที่นั่น
ครับ
อ่าก็กลายเป็นมีชื่อไปอีก
อืมที่สมุทรปราการอีก
ใช่
กับเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คนทุกคนที่ต้องรู้จักเดียสุโขทัยอีก
มันก็มีหลายเหตุการณ์เพราะเราอยู่กับคนพื้นที่
ครับ อืมอ่าแล้ว
คนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยมากวนมาอะไรมาดังบางทีเราแทงกันนุกอยู่เล่นอยู่
อืม
มาทำเก๋าทำกลาง เราก็จัดไปด้วยไม้
อ่าฮะ
สนุกใจแลกใจ
อ่า
อ่าก็เลยมีชื่อ
จน เพื่อนๆในสมุทรปราการบางปูเนี่ยก็เลยเริ่มรู้จัก
เริ่มรู้จัก
เดีย
ใช่
สุโขทัย
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในกลุ่มเนี่ยรู้ว่าเดียเนี่ยได้หนีคดีมาได้ยิงคนตายมาถูกไหมฮะในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ตามตัวเราอยู่เหมือนกัน
อ่ารู้ ตาม
กับคดีนี้
ตาม
ถูกไหมครับ
ใช่
อืมแล้วเป็นไงฮะระยะเวลาในการหลบหนี
ก็คือได้แป๊บเดียว
กี่เดือน
กี่เดือนเนี่ยไม่ถึงปี
ไม่ถึงปี
เพราะเราไม่นิ่งไอ้รูปภาพที่ว่าเขาตามเราเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะแต่เขาบอกลักษณะมาท่าทางเนี่ยตรงนี้มันชัดเจนไง
อื
เพราะเราไปเราส่วนมากเราชอบยกมือยกไม้ชอบอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ม ครับ แต่สมัยนั้นมีรายการนี้อย่าปล่อยให้คนเชื่อลอยนวลอะไรเงี้ยมีไหม
อ่า ใช่
จะมีภาพสเก็ตอะไรเงี้ยถูกไหมใช่ไหมฮะ
เนี่ย ใช่ไอ้ภาพยังไม่เท่าไหร่เพราะผมทำหมดผมเจาะหมด
อ่า
อยู่แต่ที่เจาะปาก
ข่าวต้องส่งหนังสือพิมพ์ออกข่าวฮะออกออกข่าวไหมอ่ากับเหตุการณ์ครั้งนี้ใช่ไหม
ออก ออก ใช่
มันก็เลยทำให้เราแบบว่าต้องหลบหลบซ่อนๆ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าที่ผมยิงตายไปเนี่ยคือลูกตำรวจ
โอ้โห เพราะฉะนั้นแน่นอนครับเขาไม่ปล่อยไว้แน่
<laughs> ใช่
ถูกไหมฮะไล่ล่าแน่นอนแล้วสุดท้ายแล้วมันจบ
ใช่ใช่ ก็คือ
ยังไง
ผมมีเหตุการณ์ที่นู่นก็คือมีปล้นคือเราไม่นิ่งอยู่แล้ว
ครับ พวกว่าไงเราว่างั้น
อ่าว่างั้นคือเดินเดินไปเรานั่งกินเนี่ยเรานั่งกินเนี่ยเรานั่งกินเหล้าอยู่เนี่ยกินเบียร์อยู่เนี่ยเฮ้ยตังค์เริ่มหมดแล้ววะ
ครับ อ่า
พนักงานเข้ามาทำงานเขากลับกันกลางคงกลางคืนตบเลยมีตังค์อะไร
เอาไม้หมด
เอามา จะซื้อเบียร์
แบบนี้เลย
แบบนี้คือพูดง่ายๆก็คือเวียเหมือนกันแต่ถามว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าสมัยนั้นคือว่าเราทำเกินไปอะไรเงี้ยเราไม่รู้
อ่ะ ก็คือคือกระนองอ่ะวัยเด็กยังไม่มีความคิด
อ่าใช่ ใช่เราถึงว่าเราเกมง่ายไป
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มจุดประเด็นก็คือผมพักหอใช่ไหมพักเป็นหอหอหอเป็นชั้น
ครับ ครับ
มีคนเอาก้อนหินขว้างขึ้นไปบนบานเกล็ดแก๊กแก๊กเงี้ย ผมก็มองเอ้ไข่อะไรฝนก็ไม่ตกลมก็ไม่พัดทำไม
เออ
บานเกตผมมีเสียงก้อนหินขว้างเข้ามา
ครับ
ผมก็แง้มดูสรุปตำรวจ
โอ้โห มองไปเนี่ยคือชุดสีกากีเลย
ใช่
ชุดตำรวจเลย
ใช่ให้ผมเปิดห้องคือว่าอยากจะรู้ว่าเราใช่ไหมคือถ้าเป็นคนอื่นถ้าไม่นิ่งเนี่ยคือจะเปิดให้ใครวะอะไรเงี้ยอ่าแต่ดีเราสายตาเรานี้เราเห็นก่อน
อืม อ่าลอดลอดบานเกล็ดไป
เรามองมาก่อน ใช่เราอยู่ชั้นสอง
ครับ
เราก็เปิดประตูค่อยเปิดประตูเราก็ก้มก้มก้มขึ้นไปชั้นสามเพื่อไปแอบดูแล้วไปมองบนนู้นที่มีแทงน้ำอ่ะ
อ่า ครับ
อ่าเพราะมีสามชั้น
ครับ
เราไปดูว่าไปยังแต่เขาไม่ขึ้นมา
อืม ครับ
อ่าเขาอยากรู้ว่าเป็นห้องเดียไหมห้องนี้คนนี้ไหมที่ที่ตามไหมอะไรเงี้ยประมาณนี้อ่า
อืม ครับ
หลังจากนั้นคืนเดียวเองที่มีหลังจากนี้
ครับ
ผมย้ายไปขอนแก่น
ซึ่งเรารู้แล้วว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย
ใช่ อ่าไม่ปลอดภัยแล้วไปขอนแก่นได้ สิบกว่าวันเอง
บ้านใครขอนแก่น
ขอนแก่นบ้านแฟน
อืม
ผมไม่เจอผู้หญิงคนนึงแค่นั้นเองเจอ
ครับ ที่สมุทรปราการเนี่ยนะ
อ่าเจอแล้วรู้จักกันก็
คบกัน
คบกันแล้วแม่ผมพูดมาคำเดียวว่าถ้าเอาลูกชายแม่เนี่ยเดียเนี่ย
ครับ
ไปอยู่ได้สิบสี่วันเดี๋ยวแม่ไปแต่งเลย
แม่ใหญ่แล้วเนี่ยนะ
แม่แม่อันนี้แม่แม่กลับมาแล้วแม่ตัวจริงแม่กลับมาแล้ว
อ๋อแม่ อ๋อครับครับครับก็แสดงว่าตอนนี้เราก็อายุยี่สิบแล้ว
อ่า อ่าเริ่มแล้วอันนี้ละอ่า
ใช่ไหมฮะ ครับ
พอบอกแค่นั้นเอง
ครับ
ผู้หญิงคนนี้พาผมกลับบ้านไป
อืม
สิบกว่าวันเอง หมู่บ้านนะคือไม่ใช่อยู่ในเมืองนะขอนแก่นไม่ใช่ในเมืองคือเราไปปุ๊บเราไปเจอพวกวัยรุ่นที่ว่าเขารอเตะบอลที่จะต้องมีร้านค้าก่อนนั่งกินเบียร์ก่อนหลังเลิกเตะบอลแล้วมานั่งรวมกลุ่มรวมอะไรเงี้ยผมออกมาไงผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาไม่ต้อนรับเราอะเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกับ
ครับ อ่า ครับ
คนที่เราคบหรือเปล่าหรือว่าอ่าประมาณนี้เราก็ไม่รู้
หรืออ๋อมันคิดได้หลายอย่างหรืออาจหน้าตาเราอาจจะผิดระเบียบสังคมหรือเปล่า
อ่าใช่ ใช่ประมาณนี้อ่าประมาณนี้
อะไรอย่างนี้ ครับ
ผมก็จอดเลยผมถามมีอะไร
เขานั่งกันอยู่กี่คน
ก็น่าจะประมาณไม่เกือบเกือบสิบ
โอ้โห เราก็คนเดียวกับแฟน
ผมคนเดียวกับแฟนแฟนบอกว่าอย่าอย่าลงบอกอย่าลงสะกิดนี้เลย
อ่ะ อืม
อืมพอมาใส่บอกไม่ได้ครับอยากจะรู้ไง
อืม
ว่าเขาคือเขาเพื่ออะไรเขาทำเพื่ออะไรเนี่ยเขามองเราเพื่ออะไรแล้วเขาเขาไม่พอใจเพื่ออะไรเนี่ย
เออ อืม
ผมไม่ทำอะไรนะอะไรเงี้ยผมจะไปซื้อของซื้อกับข้าวผม
อ่ะ ก็เลยพูดเพราะไปก่อน
ที่มองผมเนี่ยมีอะไรปะครับ
อืม
อ่าผมถามคำนี้
ครับ
เขาถามไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วมองผมทำไม
อ้าวเอาแล้วไง
ผมถามงี้
อืม
อ่าเขาก็เลยเขาก็เลยติดเรื่องว่าอ้าวแล้วคือยังไงพี่คือพี่ไม่สบายใจยังไงป่ะ
อืม
ไม่ใช่ก็ผมก็ไม่สบายใจแล้วไม่ไม่จอดหรอกก็คือคุณมองผมอะผมไม่ได้มองผมขี่ไปอะก็คือเป็นทางเลี้ยว
อืม
ร้านอยู่ตรงเนี้ยผมก็ต้องมองคุณอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ย
ช่วงระดับสายตามันต้องต้องมองอยู่แล้ว
ใช่แต่คือเราเก็บไปอยู่แล้วบนสามสี่วันแล้ว
อ๋อ
เออประมาณนี้
มันไม่ใช่มันไม่ใช่วันนี้วันแรก
ใช่มันสามสี่วันมาแล้ว
คือเราสังเกตมาสามสี่วันแล้ว
ใช่คือว่าเราออกไปไหนก็คือทำไมขี่ผ่านก็ต้องเหยียบคาร์ดเหยียบคาร์ดตีนอะ
อ่าอ่าอ่า
เวฟอะ มึนมึนเอาคือเพื่ออะไรคือแบบ
อ๋อ
เข้าใจปะ
อ่ามันมีมันมีอาการอะไรที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า
อ่า ใช่แบบว่า เออ
ต้องจอดรถถามแล้ว
ใช่เราต้องถามแล้วคือว่านี้คือว่าสุดแล้วเขาก็ตอบมาไม่มีอะไรวันนั้นไม่มีอะไรก็คือออกมาโอเค
อืม ครับ
เพราะว่าแฟนก็คือดึงกลับมาวันรุ่งขึ้นแค่นั้นเองเขารวมตรงนั้นเลยสามแยกเลย
โอ้โห
เขารวม <laughs> เขารวมหมดเลย
จากสิบคนที่เคยนั่งอยู่กลายเป็น
อ่า เป็นฟุตบอลเลยสองทีมเลยรวมเพื่อเพื่อจะมาแก้คำเนี้ยคำผมเนี่ยว่าผมสงสัยเรื่องอะไรเนี่ยถ้าเรามองนะสำหรับผมนะคือบ้านคุณด้วย
อ่าฮะ อืม
พวกเยอะด้วย
เจ้าถิ่นด้วย
อ่าผมคนเดียวครับ
คือเอาง่ายๆว่างูดิน
อ่า
คุณเป็นมังกรมังกรมัง่กรพัดถิ่น
ใช ใช่
คุณมาอะไรเนี่ยอยู่ดีมาจอดรถมาถามผมแบบนี้
ใช่ แต่ผมไม่ได้เก่งนะแต่ผมไม่ยอม
อ่าฮะคืออย่าเอาให้หายคาใจเราแค่นั้นเอง
อ่าใช่
ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
ใช่ก็ได้จอดจัดเหมือนเดิม
เขาเกือบยี่สิบคนนั่นนะ
ใช่จัดเหมือนเดิมใส่สตงสตาร์ทลงตุงตุงเท้า
อืม
คือเล่นเสร็จอ่ะ
อ่าก็เขาเตะบอลน่ะเขาก็ใส่ดิ
อ่าใช่เขาโบกเลยเป็น
โบกเลยเหรอทีนี้
เหมือนรถเมล์เลย
ครับ
ก็ลงเลยครับ
อืม
ครับว่าไงครับแต่ถามว่าลงไปก็สั่นอยู่ก็ถามว่าเมื่อวานอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอ่าที่ถามว่าคือมีอะไรก็เราก็ต้องถามตรงแล้วว่าคุณมีอะไรกับผมเปล่าคุณมองผมตลอดเลย
อ่าฮะ
ผมไม่ได้คนที่นี่แล้วอ่าแต่ผมได้แฟนที่นี่อะไรเงี้ยประมาณนี้อ่า
ครับ อ่าเราก็พูดเพราะอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็พูดอ่าเขาถามว่าเอาไงคือไม่ต้องถามผมดีกว่าผมบอกงี้ผมพูดเลยกลางวงมีบงมีเบียร์เขากินกันอยู่แล้วเขาเมาอยู่แล้ว
ตามภาษาเรา อ่า ครับ
ผมไม่ได้เมาคุณเอายังไงดีกว่ากับผมอ่ะเออผมคนเดียวเนี่ยเขาบอกไม่มีอะไร
อ่า อืม
ผมไม่ได้คุยนะ
อืม
บอกใจมึงได้ป่ะ
แค่เนี้ย
เขาพูดแค่เนี้ยบอกมึงชื่ออะไรผมชื่อเดียครับคนที่ไหนโขทัยครับไม่มีอะไรนะเจอหน้ากันนะทักทายกันจริง
โอ้โห
เรื่องจริงผมไม่ได้นี้นะแต่ถามว่าผมว่าขาสั่นลงไปนะ
นี่นะ อ่าฮะคือสั่นสู้อ่ะ
จริง อ่าแต่ถามว่าผมไม่กลัว
เออแต่สั่นแต่สั่นนะคือว่ารู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรกับกู
อ่า ใช่ ใช่
หลังจากที่กูลงไปแล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ตายก็เจ็บสาหัสอ่ะมีแค่นี้
อ่าคือว่า บ้านเขาอะเพื่อน
อ่า
คือจริงๆอะถ้าเป็นเราอะถ้าเราอะ
จะหลับหรือไม่หลับแค่นั้นอ่ะ
อ่าแค่นั้นเอง
อืม
คือเราจะกลับสภาพไหน
อ่าฮะ
อ่าแค่นั้นเอง
อืม
มึงชื่ออะไรคือได้นะมึงได้อะไรเงี้ย
อืม ชอบใจเราอีก
อ่าชอบไปอีก
ครับ
กลายเป็นมิตรไปอีก
อืม
ตอนนี้คือเขิมเลย
เอาละ
บานปลายตอนนี้จากอยู่อำเภอนี้ เริ่มแล้วดินี่เลยตั้งขี่มอเตอร์ไซค์อะนี่ นี่ฮะเออมีอะไรว่าไงนี่ เรามองเป็นสารเลย
อืม
แต่จริงไม่ใช่หรอกกลุ่มไหนไม่รู้ละเบิ้ล
อืม
เบิ้ลเลย
เออ
เราอะอืมไม่สนแล้ว
อืม
อ่าไม่รู้ว่าว่ามึงจะเจ๋งต่อกลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มนี้ไม่รู้
อ่า
กูก็มั่นใจว่าใจกูอะ
เราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้แล้วรู้สึกว่า
อ่าใช่ใช่ คือคิดอย่างเดียวที่ผมไปแต่ละที่เต็มที่แค่หลับไม่คิดแค่ตายไม่คิดตายไม่คิดตาย
ไม่ถึงตาย อืม
หรือไม่ก็อาจจะมาป๊อกนึงแกล้งหลับก็ได้เออประมาณนี้
อ่า
<laughs> ประมาณนี้เออใช่ป่ะเออเพราะว่าความคิดและเหลี่ยมเราเริ่มมีแล้วอ่าประมาณนี้เออ
อ่าครับครับครับ
ตอนนี้ไม่พ้นไรคือว่าเราผ่านไปหมู่บ้านหนึ่ง
อืม
เจอด่าน
ในขณะที่เราหนีไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เราก็ใช้อยู่ตลอด
อ่า
ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ ใช้
ครับ
ด่านเนี่ยไม่เท่าไหร่ เราเคลียร์ได้
อืม
กลับมาบ้านแค่นั้นแหละสรุปคนในหมู่บ้านแหละมาตายคนในหมู่บ้าน
ยังไงฮะ
มาตายคนในหมู่บ้านคือว่าเขาไม่น่าจะชอบผมหรือว่าไม่รู้ว่ากลุ่มเนี้ยแอบแทงผมหรือเปล่า
ไม่ได้ว่าใช้ว่าเขาอาจจะไม่ชอบผมผมว่าอาจจะใช่เลยแหละ
คือ คือเขาอาจจะมองเพราะเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราใช้แล้วแบบว่าเราอาจจะดังไปหรือเปล่าเพราะเราเป็นคนเสียงดัง
อืม อ่า โอ้โหแล้วการที่เบิ้ลรถแบบว่าแบบมีอะไรเหรออืมอืมอืมอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ใช่
แล้วดูแล้วมันมันมันทรงแบบไม่น่าเอาไว้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่เพราะเราแบบว่าบางทีมันก็มันมีอยู่แล้วทรงเอียงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่า
แล้วสมัยวัยรุ่นเวลาเต็มแบบเต็มจัดนี่รู้สึกจะต้องตัวเอียงแล้วบิด
โอ้โห อ่ามีอยู่แล้วอ่าใช่เกียร์สี่ไม่เข้าอ่ะใช่ใช่
มัน งั้น อืมอืมอืม
เกียร์สี่ไม่เข้า
อ่า
ท่อเวฟจริงอ่ะแต่เราผ่าเรายัดไปใช่ป่ะเราแทงเออท่อไปอ่ะ
อืม อ่า ก็จะบึ้มบึ้มบึ้มหน่อยลั่นลั่นหน่อย
ใช่มันก็จะอันนี้หน่อยได้อืมลากสามไปดิ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ ว่าเพราะอะไรเกิดเหตุการณ์นี้
<laughs> ใช่
แล้วไงต่อ
อ่าตอนนี้ก็มีตำรวจเข้ามาที่บ้านเลย
ครับ
แต่ผมมาคิดว่าคนในหมู่บ้านนั่นแหละหรือไม่ก็กลุ่มนี้เราไม่รู้นะ
ครับ
คนที่เขาทำอะไรผมไม่ได้เนี่ยให้ไปเช็คประวัติคนนี้หน่อย
อืมเพราะกิริยาท่าทางเราเนี่ยซึ่งมองหาโจทย์จริงๆแล้วไม่ได้เลยเพราะว่าเอาง่ายๆเลยก็คือ
ใช่
กวนตีนเขาไม่หมด
อ่า
แบบทรงเราอะประมาณนั้น
อ่าใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็เลยไม่คิดไม่ไม่รู้หรอกว่าจะกลุ่มไหนที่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 เล่นเราเอาตำรวจมาเล่น
ใช่เราไม่รู้เลยเรารูประบุไม่ได้อ่าระบุไม่ได้เลย
ครับ
ตำรวจมาแค่นั้นเองเขาเช็คไปเช็คมาส่งบัตรไปส่งบัตรมาใช่
อืม
เอาใบใหญ่มาเลย
นายนี่นี่
อ่า
นามสกุลนี้
ใช่
เช็คประวัติปึ้ม
เรียบร้อย
โอ้
อันนี้คือคุยไม่ได้แล้วคือเป็นจุดเริ่มต้นก้าวเข้าเรือนจำเลย
เอา เอาละครับนะก็สรุปแล้วจบอิสรภาพนะครับจากหนีมาหลายจังหวัดแล้ว
ใช่ ใช่
ก็มาโดนจับกลุ่มที่จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่น
ซึ่งเป็นบ้านแฟน
ใช่
แล้วคดีเราก็ขึ้นมาเลย
ขึ้นแล้ว
นั่นก็คือคดีผิดต่อชีวิต
ใช่
จากที่สุโขทัย
ใช่
แต่ไม่มีคดีอยู่เลย
ก็มีมันมีอยู่แล้ว
ครับ
มีทำร้ายร่างกาย
อ่าทำร้ายร่างกายสอง
อ่าทำร้ายร่างกายมีพยายามฆ่า
อ่าพยายามฆ่าอีกหนึ่งสาม
อ่ามีอีก ก็เดี๋ยวจะมีพวกส่วนมากทำร้ายร่างกายเยอะทำร้ายร่างกายเยอะ
ครับ ปล้นล่ะมีไหม
ปล้นมี
มีมาหมดเลยเอาที่เราทำอ่ะ
มีหมดเลยคือว่าหมดเลย
ครับ
คือนวงนวะเนี่ยเราปล้นหมดเลย
อืมทั้งหมดกี่คดีสรุปแล้ว
ผมมาผมอยู่ประมาณสี่ห้าคดี
อืมก็ที่พูดมาเนี่ยนะประมาณนี้
อ่า สี่ห้าคดีแต่ใหญ่ก็คือฆ่า
ครับ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับผม
ตอนนั้นก็สิบเก้าจะยี่สิบ
อ่ะก็ประมาณจะจะยี่สิบ
เนี่ยประมาณเนี้ยอ่าประมาณเนี้ยอ่าประมาณเนี้ยยี่สิบเพราะผมไม่ได้เกณฑ์ทหาร
อ่ะก็เข้าไปในสภ.
สภ
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นเริ่มแล้วตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมต้องก้าวเข้าไปที่ว่าต้องใช้ชีวิตไม่เหมือนข้างนอกแล้ว
อ่ะฮะ
อ่าแต่ก่อนเข้าไปเนี่ยขอเขาอย่างหนึ่งขอคุยกับแม่หน่อยได้ปะครับ
อืม
ผมพูดคำเดียวเลยบอกว่าแม่ผมโดนแล้วนะ
แต่ไม่ได้บอกว่าแม่มาช่วยหนูหน่อยมาประกันผมหน่อยไม่มี
ไม่บอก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 ผมไม่บอก
ครับแล้วแม่ว่าอะไร
เขาก็รู้สึกเขาก็เขาก็ช็อกไงอืม
นี่นะฮะธรรมดาของหัวอกพ่อแม่นะครับถ้าคนไหนเคยผ่านมาก็จะรู้นะครับพอเราได้บอกได้กล่าวกับสิ่งที่เราทำผิด
ใช่
พ่อแม่ก็ทุกคนก็ต้องเสียใจนะเราถึงขนาดว่าช็อกเลยก็คือว่าพูดไม่ออกแล้วหลังจากนั้น
ใช่ ก็ผมก็รับสภาพ
ครับ
อืมก็คือเข้าจะส่งตัวมาโขทัยแต่ยังไม่ส่งเพราะว่าคำสั่งเขายังไงผมไม่รู้นะเขายังไม่ไปรับตัว
ครับ อืม ครับ
ผมเข้าขอนแก่น
เอาล่ะครับนะเรือนจำก้าวแรกของคำว่าคุกหรือเรือนจำนั่นก็คือเรือนจำจังหวัดขอนแก่น
อ่าผมเริ่มแล้ว อ่า ใช่ ครับผม
เขาบอกว่าไม่ได้ถิ่นตัวเองด้วย
ไม่ใช่
แล้วที่สำคัญกับคดีที่เราต้องอยู่อีก
ใช่
ไม่รู้อีกต้องผ่านอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับพอเข้าไปปุ๊บก้าวแรกเป็นไงฮะในปีพ.ศ.
ใช่ รู้สึกจะสี่เก้าหรือสี่แปดเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างล่าง
เพราะอะไรฮะ
เขาถามว่าเลยมีโจทย์ไหมผมว่าผมไม่รู้เพราะว่าแต่ที่จะมีอยู่แล้วมีผู้คุมถามอยู่แล้วว่าเรามีโจทย์ไหมแล้วคนที่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ อ่า ครับ
ผมคนที่อื่นผมคนภาคกลางครับ
ครับ
อ่าบอกเขาดีแล้วรู้สึกว่าทรงเราดูดด้วยตอนนั้นอ่ะ
อืม
อ่าเราดูดด้วย
หน้าเดฟไปเลยอ่ะ
น่าใช่เราดูดด้วยดูดด้วยลำด้วย
อ่า คือว่ายังไม่ได้ถามเลยหน้าตอบแล้ว
ใช่ใช่เราได้เราดูดด้วย
ประมาณนั้น อืม
เออเอาผมขึ้นซอย
อาจจะเกี่ยวกับคดีที่เราอุกฉกรรจ์ด้วยหรือเปล่า
ใช่เราก็ไม่รู้นะน่าน่าจะน่าจะเพราะว่ามันมีเริ่มมีค่าหัวแล้วไง
คดีใหญ่ด้วยหรือเปล่าครับ ครับ
เพราะว่ายิงลูกตำรวจเนาะว่าอ่า
อ่าฮะ ครับ
พอขึ้นไปปุ๊บผมไม่มีปัญหาคำเดียวเอง ผมอยู่ซอย
ครับ
เขามาส่งข้าว
อืมก็คือผู้ต้องขัง
อ่า
มาส่งข้าวปกติ
อ่าเขาพูดกับผมว่าอ้าย แต่นี่ผมพูดด้วยคำว่าพูดตรงนี้นะผมเพิ่งเข้าใจตรงนี้ไง
อ่าอ่าแล้วต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก่อน
อ้าย อ่าผมพูดว่าอ้ายเนี่ย
มันมันมันเป็นเหตุการณ์ที่
อ่าเพื่อนพี่เออเอออ้ายเนี่ยผมคิดว่าเขาเรียกผมไอ้
เกิดมาจากคำว่าอ้าย อืมเอาแล้วไง
นี่ประเด็นหลักคำนี้เองคำเดียวผมบอกเฮ้ยมึงเรามองอ่ะ
เอาแล้วมึงเอาแล้วเอออ่าชี้เดียวนิ้วเดียว
อ่า แล้วบอกกับมึงอะฮะ
อ่า
มึงเด็กกับกูนะ
อืม
มึงเรียกกูไอ้เลยเหรอ
อ่า
คำนี้เองเพราะคำว่าอ้ายเนี่ย
อืม ซึ่งต้องอธิบายก่อนคือว่าณจังหวัดอีสานหรือว่าขอนแก่นเนี่ย
ใช่
เขาเรียกแทนคำว่า
อ้ายไปคือพี่
พี่
ใช่เราไม่รู้แต่เราอยู่ตรงกับแฟนก็จริงแต่ถามว่าแฟนเราไม่เคยเรียกเราอ้าย
อืม
เออ
เรียกเราว่า
พี่เดียหรือพี่อะไรก็พี่ก็ว่ากันไป
อ่าซึ่ง
เพราะเรากินของไทยหมด
ก่อนหน้านั้นเราเราเราไม่ได้คุยกับวัยรุ่นอะไรนั้นอ๋ออ๋อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย เราไม่เคยถามไม่เคยไปเจาะประเด็นว่าอ้าย
เราก็เก็บเนื้อเก็บตัวเหมือนกันเราก็รู้ตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่อ่าใช่เรารู้เพราะเราหลบ
ครับ
คำนี้เอง
อืมแล้วไงต่อ
เราถามเลยมึงเรียกกูไอ้เลยเหรอ
อืม
มึงเป็นใครวะอะไรเงี้ย
อ่า
แต่มึงอยากอันนี้อะไรเราก็เราก็พูดนะ มึงแม่งอันนี้กูเกินไปแล้วนะอะไรเงี้ยมึงใช่แบบว่าเหมือนก็
อ่า มองข้าม
ไม่ให้เกียรติกูนะเออไม่ให้เกียรติเออแบบว่าประมาณนี้
ไม่ให้เกียรติกู อืมแต่เขาเรียกเราพี่
ใช่เขาเรียกเราพี่เขาเข้ามาส่ง
อืมแล้วไงต่อ ครับ
อ่าตานี้คำสั่งไปใหญ่เลยเพราะเขาเป็นผู้ช่วยเหลือ
อืมอ๋อคนที่มาส่งข้าวเนี่ยเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าเจ้าพนัก่งานด้วย
ถูกไหม ใช่ ใช อ่าประเด็นก็เป็นเรื่องกันตอนนี้ขังเขายาวตอนนี้
การที่เราพูดไปแบบนั้นนะ
ใช่ตอนนี้ก็มาแกล้งเราเลย
ก็แสดงว่าผจลวันนี้ก็ไปแจ้งต่อเจ้าหน้าที่เขาลูกพี่เขา
อ่าใช่ใช่ประมาณนี้คือว่าไม่ได้นะคนนี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าใส่ไฟเราอะ
อ่ะ
อ่าพูดเราไม่ดีแล้ว
ครับ
ตอนนี้ข้าวแต่ละมื้อผมเริ่มไม่กล้ากินแล้วมันเป็นข้าวเหนียว
อ่าฮะตอนนั้นคือเป็นข้าวเหนียว
มันเป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวคือตอนนั้นไปยุคนั้นมันข้าวแดงใช่ไหม
ข้าวเหนียว อ่าข้าวเหนียว
แล้วข้าวเหนียวข้าวเหนียวเป็นข้าวข้าวเหนียวแดงไหม
ข้าวเหนียวไม่แดงตอนนั้นไม่ไม่แดงอ่าข้าวเหนียวขาว
ก็คือข้าวเหนียวขาว ครับ
ผมจำไม่เลยมื้อแรกผมว่าเป็นปลาร้าหล่นเอาถาดหลุมเนี่ยข้าวเหนียววางเนี่ย
เออ
แล้วก็ปลาร้าหล่นเนี่ยวางไว้ตรงก่อนตรงบันไดเนี่ยก่อนจะขึ้นมาส่งให้ผมเนี่ยตากแดดเนี่ยเพื่อนจะกินยังไง
อืม ครับ อืม
ข้าวเหนียวเนี่ยก้อนเนี่ย
จากร้อนๆเนี่ย
อ้าว
มันก็ต้องโดนลมโดนอะไรมันก็
อ้าว
แข็ง
ใช่
แล้วก็กินยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงผมกินไงผมก็เริ่มโวยแล้วไงความอ่าความคิดผมเริ่มแล้วอยู่ไปอยู่ได้สี่เดือนเอง
เกิดปัญหาเยอะ ครับ
ก็เริ่มเขาไม่เอาเราแล้วส่งเรา
เพราะเราก็คือดื้ออ่ะนิดๆหน่อยๆอะไรโวยวายแล้ว
ดื้อเราเราดื้อใช่เหมือนกับว่าเราตรงก็คือเราเพิ่งเข้าไปคือยังไม่เจอเหตุการณ์ที่ว่าถึงก็ต้องแทงต้องอะไรยังไม่เกิดยังไม่เจอ
อ่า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 
อ่า
แต่ไปเจอเหตุการณ์ที่เราเข้าใจผิดด้วยแล้วก็มาเจอข้าวแบบนี้ด้วยแล้วก็เออแล้วมันไม่ไหวอ่ะมันรับไม่ได้อ่ะ
อ่าใช่ ใช่ มันไม่ได้อ่ะอ่าไม่ได้เพราะเราเราเขาสวย
ครับ
สี่เดือน
ยังไม่ได้ตัดสินเลย
ยังไม่ตัดสิน
ก็ต้อง
ย้าย
โอ้โหความเข้าใจผิดความที่ไม่สนไม่ไม่ยอมใครอะไรที่ไม่ถูกต้องก็โวยวายก็เลยต้องเป็นเหตุให้ต้องย้ายเรือนจำไปที่เรือนจำ
ตกมาไว้หนุ่มก่อนไว้หนุ่มปทุม
วัยหนุ่มปทุมนั่นคือทัณฑสถานวัยหนุ่มปทุม
ครับผม
เพราะว่าตอนนั้นอายุเรายังไม่ถึงยี่สิบห้า
ยังใช่ยังไม่ถึง
อ่าก็เลยถูกส่งตัวมาเลยในขณะเดียวกันก็คือยังไม่ตัดสิน
ใช่ ครับก็เหมือนกับว่าคือว่าคำสั่งมาอะไรใบท่านที่ผมอ่าน
ครับ
ขอฝาก
อืม
คนนี้หน่อย
ครับ
เพราะว่าคำสั่งทางเนี้ยยังไม่ยังไม่เบิกตัวผมยังไม่ไปรับผมอะทางสุโขทัยเนี่ย
ครับ ก็คือย้ายด่วนเลยเหรอคนเดียวเลยเหรอ
ย้ายด่วนคนเดียว
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ลงซอยนะมึงเล่นกูแบบนี้เพราะฉะนั้นไปดีกว่า
ยัง อ่า ใช่
อ่ะทีนี้ก็เข้าไป
มาจับหมูตัวเดียว
เรือนทัณฑสถานวัยหนุ่มกลางปทุมในปีพศก็คือปีสี่เก้า
ครับผม ถัดอ่าถัดไปอ่าเนี่ยครับผมอยู่ก็อยู่ไม่นานแต่ไว้หนุ่มปทุมก็มีเจอเพื่อนอยู่
ครับผม อืมเข้ามาแดนแรกคือแดนที่เราอยู่คือแดน
มีพัก ผมเขามาส่งผมมาแดนสามหรือ
แดนสาม
อ่าแดน
ซึ่งเป็นแดนใหญ่นะ
อ่าเป็นแดนใหญ่เลย
ครับอ่ะทีนี้พอเข้าไปปุ๊บ
ก็ไปเจอพรรคพวกก็คือไปฝากไปอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอกับผู้คุมคนนึง
ครับ
ที่รู้จักกับเราหัวหน้านะ
ครับ
ดีอ่าดีๆคนนึงอ่าคือว่าเขาเราเกย์ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เจอพรรคพวกเจอพวกชลบุรีพวกอะไรก็เจออ่าคือเหมือนกับว่าเรามาว่าเขาไม่ได้แทงเรามาให้เราเข้าแดนใหญ่ได้นะไม่ต้องไปแลกรับไม่ต้องไปอ่าอ่าประมาณนี้อ่าก็เริ่มไปตอนนี้ก็อยู่กันได้ประมาณไม่น่าจะถึงเดือน
อืม ครับ อ่า อ่าฮะ อืม
เหมือนเพื่อนกับผมเงี้ยสมมติอ่ะ
ก็คือไปขังซอยไว้เหรอ
อ่าตอนนี้ผมได้ลงวันนั้นผมได้ลงวันหนึ่งเพื่อนคนนั้นถามผมว่าผมไม่พูดชื่อนะ
ครับ
อ่าบอกเพื่อนถ้าผมมีเรื่องอะเพื่อนช่วยเปล่าผมบอกว่าเพื่อนไม่ต้องพูดดูหน้างานดีกว่า
อ่าครับ
ไม่มีโกนอะมี เพื่อนเคยอ่า
อ่า
เพื่อนรู้ใช่ไหมอ่าแล้วแกะออกเลยจับแต่ใบมีดพอดีเพื่อนคนนี้เขามีเรื่องคนนี้เดี๋ยวผมจัดให้
ครับ ครับ
ผมก็อยากจะอยู่ไงเพราะอยากอยู่กับเพื่อนไง
อืม
เรามาเนาะเพื่อนมีเรื่องเราก็โอเคเราก็ติดหมดไงผมเอาออกมาเลยใบมีดมาเลยเพื่อนผมชี้เลยลงมาลงห้องมา
อืม ครับ อืม
ชี้คนนี้ผมไปอ้อมหลังปุ๊บผมดึงหัวแล้วผมก็ผมปาด
ปาดคอเลยเหรอ
ปาดคอผมปาดโดยที่ไม่คิดเลยเลย
อืม
คือผมอยากให้เพื่อนผมเห็นแค่ว่าผมติดกับเพื่อนนะ
อ่า
ผมเต็มที่เพื่อนนะ
ครับเพื่อนไปถึงก็อ้อมหลังปุ๊บพอเขาชี้เป้าหมายถูกไหม
ก็เพื่อนก็แต่ว่าลงห้องมาเพื่อนก็เห็นอยู่อย่างคนเดินเดินไปเนี่ยเราจะไปอ่างเออเราไปชุลมุนอยู่แล้วจะไปอ่างไปใครจะไปเออ
อ่า มันก็ชุลมุนแหละ อาบนมอาบน้ำเตรียมของอาบนมอาบน้ำ
อ่า มาผมก็ย่องย่องย่องผมก็ ผมก็
ก็คือหัวอย่างนี้แล้วก็
อืมอ่า ผมปาดเลย
ทีเดียว
อ่า
เป็นไงฮะ
ก็ดิ้นเหมือนกันนะเลือดออกไปริมเลย
พุ่งเลย
ครับย้าย
ท่ามกลางผู้คนก็คือเห็นกันหมด
เห็นกันหมด
ครับแล้วหลังจากนั้นล่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากนะ
แต่ถามว่า ก็ เพราะว่าผมไม่ได้ตัดใช่ไหมผมก็สรุปก็ต้องโดนย้ายอีก
แล้วโดนทำโทษไหมวันนั้น
โดนโดนตี
หนักไหมตอนนั้น
โอ้โหตึงมากเลย
ครับ
คนนี้คือตัวตัวตีเลยคือ
ครับผม
ก็พอตีเสร็จก็ส่งคำสั่งมาแก
ย้ายด่วนเลย
ใช่
ก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือคดีเราเนี่ยอยู่ในระหว่างอยู่
ใช่
ยังไม่ตัดสิน
ใช่
ย้ายอีกแล้วไปที่เรือนจำ
ไปบำบัด
บำบัด
ไปฝากอ่า
ไปที่บำบัดปทุม
ใช่ไปแบบพิเศษมาพิเศษ
บำบัดพิเศษคือกรุงเทพเนี่ยนะ
มาอ่ามา อ่ามาอยู่ไม่อะไรก็คือมาฝากเฉยๆ
ครับ
อ่าไม่มีอะไร
อืม
อ่ายังไม่รู้จักใครเลย
ครับก็ไปขังซอยอีก
อ่า ใช่แล้วก็ส่งมาออกมาอีกสิบกว่าวัน
ก็ยังไม่ตัดสิน
ยัง
ย้ายอีกแล้ว
อืมยัง
อ้าวเพราะอะไรอ่ะเราไปสร้างเรื่องอีกเหรอหรือหรือหรือ
คือคำสั่งเขามามันคือว่าคือว่า
ไปฝากไว้ก่อน
ใช่ไปฝาก
ย้ายด่วน
ใช่ย้ายด่วนใช่
อ่าสิบวันก็อยู่บนซอย
ใช่บนซอย
อ่าทีนี้มีคำสั่งย้ายอีก
ย้ายอีก
ไปที่เรือนจำอ่าอันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ภาคกลางอยู่
มาสิงห์บุรี ใช่
นะฮะทีนี้เป็นเรือนจำสิงห์บุรี
วนเวียนอยู่ ใช่
ซึ่งเรือนจำเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นรู้สึกว่าเป็นที่ปราบเซียน ปราบเกเรกับต่างถิ่นอ่าพวกมังกรพัดถิ่นมาก็จะเสร็จ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
งูดินที่นี่เรือนจำสิงห์บุรีแห่งนี้ ถูกไหมฮะ
อ่าประมาณนั้น
ปีพศ
ปีวสก็ไม่ห่างกันก็เมื่อกี้สี่กว่าก็ประมาณสี่กว่าสี่กว่าครับ
ครับ ครับ อ่ะทีนี้มาสิงห์บุรีพอตอนนั้นใส่ตวนไหมฮะ
ใส่
ใส่ตวนใส่ประจำเลย
ใส่ตลอด ใส่ตลอดให้ใช้คำถามที่ว่าแปดโลหรือว่าสี่โลดีกว่าอ่า
อืมแต่ตอนนั้นที่ย้ายมาสิงห์บุรีเราใส่กิโล
สี่
สี่โล
ก็มาขัง
อืม
เดิมไม่มีอะไรมันยังไม่รู้จักใครเหมือนกันก็คือได้แค่มาแวะมาเจอบอยบอยดากอน
บอยดากอนโอเค
อ่าเจอเจอกันอยู่เจอกันอยู่แต่ก็อยู่ไม่นานเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็เริ่มย้ายแล้วส่งตัวมาถึงสุโขทัยแล้ว
อ่ะทีนี้ไหลมาสุโขทัยอีกก็ยังไม่ตัดสิน
ไหลมาสุโขทัยแล้ว เรามาถึงเนี่ยเขาถามแล้วมีคำถามแล้วว่าโอ้โหคำสั่งยังไม่ได้ยังไม่มีให้เอาตัวมาเลยเนี่ยอืมมึงมาถึงก่อนเลยเนี่ย
อืม ตัวมาถึงก่อนคำสั่งด้วย
อ่ามาถึงมาถึงก่อนด้วยมาถึงประตูแรกเลยคำถามแรก
ทีนี้เป็น ครับ
จากผู้คุม
จากเจ้าหน้าที่ว่า
ใช่เดียไลน์ไหมหรือเดียบ้านกงเนี่ย
อืม
อ่าที่เดียโขทัยเนี่ย
ครับ
อ่าบอกใช่ครับขึ้นก่อนเลยขึ้นขึ้นก่อน
ซอย ขังซอย
ขึ้นก่อนผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อ่าเจ้าหน้าที่น่าจะต่อสายตรงกัน
อ่า ใช่ประมาณนั้นเราอาจจะดื้อหรือว่าเราอาจจะดีเกินไป
ประมาณนั้น ครับ อ่า
หรือว่าอาจจะไม่เหมาะสมกับอยู่กับคนมากมาย
เพราะถ้าผู้ขังผู้ต้องขังย้ายด่วนเนี่ยโดยในขณะเดียวกันยังไม่ตัดสินเนี่ยเจ้าหน้าที่มันต้องงงอยู่แล้ว
ใช่
หนึ่งหมายเลขขาดก็ยังไม่มาคดีก็ยังไม่เป็นเด็ดขาดนะครับเจ้าหน้าที่ก็อาจจะโทรถึงกันว่าไอ้
ใช่ ใช่ ใช่
คนนี้เกเรมาก
ใช่
สร้างเรื่องวีรกรรมเยอะ
ใช่
และพร้อมกับหัวทะเบียนความผิด
ใช่
สิ่งที่เราทำเนี่ยคือเจ้าหน้าที่จะรู้อัตโนมัติ
ใช่คือเราทำความผิดก่อนที่มันมันเป็นช่วงระหว่างอ่ะเขาไม่สามารถตัดสินเราได้
ครับครับครับ ในขณะที่รถรถมาเนี่ยเขาโทรคุยกันแล้วว่าจะมีนชนชนี้นะ
ใช่ อ่าหน้ามานั้นประมาณนั้น
อ่า ครับผม
ครับผม
ก็ขึ้นซอยก่อนเลย
ขึ้นซอยขึ้นซอยก็อยู่ได้ประมาณสามเดือนได้ลงมาพื้นล่าง
อืม
พอลงมาพื้นล่างเนี่ยผมได้เจอคนคนหนึ่งจนผมได้เป็นเดียไลน์วัดโบสถ์
ซึ่งเป็นผู้ต้องขัง
ใช่ผู้ต้องขังเหมือนกัน
อืม
คนนี้เขาได้ย้ายมาจากพิโลก
ครับ
เป็นคนที่ผมเจอหน้าผมก็ผมไม่รู้เขาอายุเท่าไหร่แต่ผมก็หวัดดีเขา
ครับ
แล้วเขาเรียกผมมาถามเฮ้ยเรานู่นนี่นั่นเราเคยเที่ยวพิโลกปะเนี่ยเราเคยอะไรประมาณนี้
อืม อ่าเหมือนหน้าคุ้นๆ
อ่า อ่าใช่ก็บอกว่าผมเคยครับเขาก็บอกว่าชื่อนี้นะผมชื่อนี้นะเขาก็เลยบอกว่าอยู่พี่ไหมทั้งทั้งที่โขทัยก็มีหลายอันนี้นะหลายตำบลนะ
อ่า ครับ อ่าก็ซึ่งเป็นบ้านเราอยู่แล้ว
ใช่บ้านเรา
เออเป็นเด็กบ้านเราอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหม
ไม่ว่าจะบ้านใหญ่บ้านอะไรคือบ้านเราอยู่แล้ว
ครับแต่เราก็ไม่เลือกที่จะอยู่
ไม่เลือกอยู่
แต่ทำไมเราเลือกที่จะอยู่กับเขา
น่าถูกกระตากัน
ครับแล้วเหมือนเราแบบว่าเห็นหน้าปุ๊บเราเคารพเลย
เคารพ
คือยกมือไหว้เลย
ใช่แต่ก่อนที่จะเจอคนทนเนี้ยคืนนั้นนะคือผมโดน เดิมก็ผ้าพันคอผ้าเช็ดตัว
อ่าให้ตัวพันคอ
เขาบอกว่าโอเคเริ่มเลยเรากำลังพึ่งอันนี้เองเขาใส่มาก่อนเลย
อืม ปังเข้าเบ้า
อืมเข้าเบาเลย
หงายท้อง
ก็หงายยังหลักยังได้อยู่อ่าใส่กันไป
มาแต่ก็มึนแล้ว
อ่าใส่กันไป
อืม
ผมยอมใจเพื่อนคนนี้คู่กรณีผมเนี่ย
ครับ
ไม่สับไม่อะไร
อืม
เพราะรู้ว่าเราสู้ไม่ได้ นี่พูดไม่อายเลยนะ
ครับ อันนี้ผมขอใส่แว่นเดี๋ยวนะงั้นนะ
ฮะ
เอ้าก็ผมมองหน้าไง ก็เดี๋ยวหาว่าผมมีอะไรหรือเปล่าอะไรเดี๋ยวมาเช็คผมอีก
ไม่ใช่คือว่า ผมต้องการมองสายตาเพื่อนเออ
อ๋อ อ๋ออันนี้เราเพื่อนกัน
อ่า
เรารู้จักกันแล้ว
เอออ่าโหเนี่ยเก็บไว้ก่อนเลยแว่นนะเอออย่าใกล้นะอย่าใกล้นะอย่าว่ากันนะถ้านิ้ว
คือทำมาเนี่ยไอ้ที่ไอ้ที่เอ็นเอ็นไอ้ที่ผมเอ็นมาอย่างเงี้ย
อย่าใกล้นะ เอออย่าใกล้นะ
ก็เออผมก็กลัวนิ้วก้อยเพื่อนเนี่ย
เออผมไม่ได้
ไอ้นิ้วชี้เห็นอยู่
ผมไม่ได้ตั้งใจทำนะคือมันเป็นเองเข้าใจปะเออ
อ่ะ อ่ะเข้าใจเข้าใจแต่จากที่ผมหลบนี่คือผมผมก็
อ๋อ
ระวังตัวเองไง
แสดงว่ามีมีอยู่นะฮะมีอยู่เนี่ยมีเออ
อ่าเราก็ต้องแบบ แต่รักษาระยะหน่อยแล้วกันผมจะได้ไม่ต้องหลบบ่อยโอเค
อ่าโอเคได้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  นี่แหละฮะประเด็นหลักฮะเออ
โอเคโอเคบำบัดไหนฮะบำบัดปทุม
บำบัดพี่เอ้พี่เจตพี่เจต เฮ้ยโอ้โหอ่านิดนึงนิดนึงนิดนึงใช่ปล่อยมันปล่อยมันธรรมชาตินะอันนี้ธรรมชาติใช่ธรรมชาติของเรา เออธรรมชาติ
อันนั้นอย่างเงี้ยธรรมชาติแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ธรรมชาติไง
เออ ธรรมชาติ
อ่ะ